คํากล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์อู่ข้าวอู่น้ำในน้ำมีปลาในนามีข้าวปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไปแม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆเราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรมซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหารและถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไรพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช2553ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลางรับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายและแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อนไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัวยิ่งจะผลักดันซ้ําเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทํากลับยิ่งจนภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้เราจะนําพากเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาตินี้ได้อย่างไร จังหวัดตราดเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับมีแค่เจนอำเภอเกษตรกรมีหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงในด้านผลผลิตทางการเกษตรบางปีก็ตกต่ำจนเกษตรกรขาดทุนเป็นปัญหาที่ยังแก้กันไม่ตกนะครับอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของที่ดินทํากินนะครับไม่ว่าจะเป็นตามเกาะแก่งหรือบนบนฝั่งนะครับจะเป็นพื้นที่ซับซ้อนอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องเร่งทาเร่งแก้ไขนะครับ เราเชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรมจะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐานออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐในระดับท้องถิ่นภายใต้กรอบยุทธศาสตร์1หลัก2ฐาน3ทิศ1 1ทางและ32วิธีโดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพเชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่มฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จ,จริงของเกษตรกรในระดับชุมชนฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตรโดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลางทิศที่1 สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนศักยภาพจากทร,รมาหากินสู่ทร,รมาค้าขายโดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบโมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกรทิศท,ที่2ทิศท,ทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืนให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆทิศท,ที่ 3. ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลกมีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตรและอาหารของประเทศไทยในตลาดโลกบทบาทของสภาเกษตรกรจังหวัดตราดเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้านระดับตำบลน,นะครับเพราะผู้แทนระดับ ตำบลและหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นกลไกที่สําคัญสําหรับสภาเกษตรกรเราท่านจะรับรู้ปัญหาในพื้นที่นะครับแผนแม่บทของสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแผนแม่บทที่ชัดเจนนะครับแผนแม่บทตัวนี้จะมาพัฒนาเกษตรกรของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนนะครับการแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรมนอกจากต้องมีแผนการดําเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคมจําเป็นต้องทํากันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน